สวัสดีครับ เชิญเข้าสู่รายการ Ton Academy นะครับ วันนี้เราอยากจะพูดเรื่อง Bitcoin Wallet นะครับ สัก สามสี่ ตัวนะครับ ว่าตัวไหนดีที่สุดตัวไหนปลอดภัยตัวไหนอันตรายวิธีเลือกอย่างไรนะครับนะครับ ตัวที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับก็จะเป็น Bitcoin Wallet Developer นะครับ ตัวบนที่ผม install ไว้แล้วนะครับ เพราะว่ามันขนาดเล็กมากนะครับ อยู่แค่ประมาณ สองสามเมกเท่านั้นเองนะครับ นอกนั้นนี่ยี่สิบกว่าเมกทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Wallet by บี ที ซี Bitcoin Wallet by อ้าวดาบอีก Bitcoin Wallet by bitcoin dot com นะครับ coinbox dot org นะครับ พวกนี้เนี่ยมันจะมี add on แล้วก็ Coinbase นะครับนะครับ พวกนี้เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันอื่น ๆ ที่งอกขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมาดูตัวที่ผมโหลดไว้แล้วนะครับ ไม่ได้แนะนำให้ใช้ Bitcoin นะครับ แต่ว่าบังเอิญมีคนถามมานะครับ ผมเนี่ยชอบอแล้วผมมีความจำเป็นที่จะต้องใช้รับรับ Bitcoin เป็นการบริจาคนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับ สมมุติว่าคุณ request coin นะครับเขาก็จะมี address ให้นะครับ แล้วก็มีเอา send coin นะครับ คราวนี้ตัวที่สำคัญคือตัวนี้มันจะมีฟีเจอร์ตัวนี้ที่บอกว่า safety นะครับ เดี๋ยว safety นะครับ จะมี safety note technical note backup wallet นะครับ ก่อนที่จะใช้ wallet เนี่ยนะครับ เขาจะบอกเลยว่าต้อง backup wallet ซะก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ password นะครับ มันจะ backup เข้าไปอยู่ในใน เอส ดี card ของของคุณนะครับ อันนี้ตัวอย่างอยู่บน Android Phone นะครับ เป็นเครื่อง Nokia ห้าสิบสาม นะครับ การใช้นะครับ แนะนำว่าไม่ควรใช้โทรศัพท์ แล้วก็โหลดแอปมั่วซั่วนะครับ การเก็บ Bitcoin ไว้ในโทรศัพท์เนี่ยควรจะใช้กับโทรศัพท์ที่ที่คุณไม่ค่อยโหลดอะไรเลอะเทอะนะครับ อันนี้เดี๋ยวมันจะมี safety note อยู่ไหนนี่ safety note นะครับ safety note นะครับว่าคุณควรจะทำอย่างไรบ้างนะครับนะครับ ก่อนที่จะ install ก่อนที่จะ backup ก่อนที่จะลบโทรศัพท์นะครับ อันนี้เนี่ยที่สำคัญเลย address ตัวแรกนะครับ พอเวลาคุณอพอเวลาคุณเปลี่ยน ได้รับการ transfer ครั้งแรกเนี่ย มัน address มันจะเปลี่ยนนะครับ address ของ wallet เนี่ยมันจะเปลี่ยนเลยว่าครั้งแรกที่คุณรับ Bitcoin ปุ๊บเขาจะบอก to protect your privacy your address will change once it receive a payment นะครับ การการส่งครั้งแรกนะครับ นี่ผมให้ดูก่อนนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มาอยู่หน้า Aldi นะครับเผอิญอ่าลูกสาวยังหลับอยู่หลังรถอีกคนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> พูดกันถึง สามสี่ ตัวนะครับ Bitcoin Wallet ตัวที่ safe ที่สุดนะครับ จะเป็นตัวที่มาจาก Developer นะครับ พวกนี้หมายความว่าไงครับ พวกนี้เขาจะมี node นะครับ หรือว่าบล็อกเชนส่วนหนึ่งของบล็อกเชนเนี่ยอยู่ใน อยู่ในบริษัทของเขานะครับนะครับก็แนะนำห้าตัวนี้นะครับ Bitcoin Wallet นะครับ ของ Bitcoin Wallet Developer นะครับ ดีที่สุดขนาดเล็กสุดนะครับ รองลงมานะครับ ก็จะเป็น Bitcoin Wallet จาก bitcoin ดอท คอม ตัวนี้ใหญ่หน่อย ยี่สิบ กว่าเมกนะครับ รองลงมาก็จะมาจาก Bitcoin Wallet เหมือนกันจาก coinbox ดอท org นะครับ พวกนี้มันมันจะสามารถลิงก์เข้าไปในที่ที่เขาเทรดนะครับ ซื้อ Bitcoin ได้นะครับ ตัวที่ สี่ นี่จะเป็น blockchain ดอท คอม นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วตัวที่ ห้า จะเป็น Coinbase นะครับ จริงๆ มันมี Free Wallet แล้วก็มีอะไรที่พัฒนาขึ้นมาเยอะเมื่อวานผมลองใช้ Mobile Wallet ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันมันวุ่นวายนะครับ อันนี้จะง่ายๆเลย คือคือเป็น safe เป็น vault ของคุณนั่นแหละนะครับ คราวนี้เขาก็แนะนำนะครับว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับ ควรจะใส่ Bitcoin ในปริมาณเล็กน้อยพอใช้นะครับ ไม่ใช่เก็บเอาไว้เป็นหมื่นเป็นแสนนะครับเผอิญไปอ่าน article อีกอันหนึ่งของอคุณผู้หญิงคนหนึ่งที่แกรับ donation ด้วย Bitcoin นะครับ กลายเป็นว่าแกไม่เคยถอน Bitcoin ออกมาเลย และแกได้รับ Bitcoin donation มาเนี่ยตั้งแต่ ห้าหก ปีที่แล้ว ซึ่งมูลค่ามันก็เลยเพิ่มขึ้นมาอย่างอย่างเยอะแยะมากมายนะครับ แกได้รับทีละแค่ แค่หมื่นซาโตชิเท่านั้นเองไม่ได้เยอะเลยนะครับนะครับ เพราะว่า หนึ่งร้อย ล้านซาโตชิเท่ากับหนึ่งบิตคอยน์นะครับนะครับ เพราะฉะนั้น ห้า wallet นะครับ ยิ่งเล็กยิ่งดีไม่ต้องไป service ซื้อขายอะไร เพราะพวกนี้เขาก็กะฟันค่า transaction คุณอยู่ดีนะครับ แล้วก็ตัวเล็กๆ มันก็จะไม่เปลือง memory และไม่มีอะไร complicate ซุกซ่อนอยู่ในนั้นเยอะแยะนะครับจะบอกวิธี safety ทั้งหมดให้คุณเข้าใจโดยง่ายนะครับว่าสิ่งที่พึงกระทำในการเปลี่ยนโทรศัพท์เอ่ยในการ backup wallet ของคุณก่อนที่จะโอนเงินครั้งแรกนะครับ แล้วก็พอโอนครั้งแรกปุ๊บ address จะถูกเปลี่ยนนะครับ อันนี้เป็น Bitcoin Wallet ของอ่า Wallet Developer นะครับ Bitcoin Developer แนะนำนะครับตัวนี้ถ้าใครที่สนใจเรื่อง Bitcoin จริงๆ อยากจะทดลองใช้นะครับ ใช้ซื้อกาแฟใช้ซื้อพิซซ่า ใช้รับ donation นะครับ รับบริจาคนะครับ เหมาะมากนะครับ ถ้าถ้าวัดเมืองไทยจะทำแบบนี้นะครับ ไม่มีเงินทอนด้วยนะ ไม่ต้องห่วงว่าจะมีเงินทอนวัด หรือว่าโกงอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เป็นข้อดีของ Bitcoin นะครับ รับ donation อ่าแล้วก็ตัวอย่างของคุณผู้หญิงคนที่ได้รับ donation มาเยอะแยะนะครับ แล้วก็อ่าอยู่ๆมูลค่า donation มันก็เยอะขึ้น เพราะว่าราคา Bitcoin มันสูงขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าอันนี้ก็อยากจะ mention ว่าเป็นเรื่องดีๆของ Bitcoin เหมือนกันนะครับ wallet ห้าตัวนะครับ วันนี้ขออนุญาตออกมาถ่ายนอกสตูดิโอเพราะว่ามันยังมีอีก สอง เรื่องที่ผมอยากจะคุยคลิปที่ สิบห้า นะครับ อันนี้เป็นคลิปที่ สิบสี่ เกี่ยวกับ Bitcoin Wallet นะครับ คลิปที่ สิบห้า ผมจะพูดเรื่องบล็อกเชนว่ามันต่างกันยังไง คือ คือแต่ละบล็อกเชนบล็อกเชนของ Ethereum ก็คือบล็อกเชนของ Ethereum บล็อกเชนของ Bitcoin ก็คือบล็อกเชนของ Bitcoin มันคนละบล็อกเชนกันคนคนละ system คนละระบบกันเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวพูดง่ายๆเดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องบล็อกเชนและความแตกต่างระหว่างแต่ละบล็อกเชนของแต่ละอ่า coin altcoin Bitcoin หรือว่าอ่าอ่า ไอ ซี โอ ที่จะออกใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆเมืองนี้หน่อยนะครับ อันนี้คือ Aldi นะครับ Aldi Aldi เมื่อไหร่จะรับรับคริปโตฮะ Aldi นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเมืองที่ชื่อว่าเมืองยังนะครับ คนก็จะมาเก็บเชอร์รี่กันนะครับอ๋อนี่ไงป้าย Aldi นะครับป้าย Aldi เลยเนาะเอาไว้แค่นี้แล้วกันเดี๋ยวมันจะยาวไม่ต้องเอายาวมาก จะไม่ถึงสิบนาที เดี๋ยวรอแฟนมาแล้วก็จะไปนั่งข้างในบ้างนะครับ อันนี้ข้างหลังนี่ก็จะเป็น Holiday Inn นะครับ มีมิซูบิชิมีอ่าข้างหลังนะครับเยอะแยะแล้วก็มีมีรถจีนเริ่มมาขายกันแล้วนะครับ แอล ดี วี นะครับขายรถจีนกันในปั๊มน้ำมัน บี พี นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็คนแก่เยอะแยะช่วงนี้ก็ช่วงโควิดนะครับ พยายามจะไม่ พยายามจะไม่เข้า ไม่เข้าไปข้างในเยอะแยะ วันนี้มี special แซลมอนนะครับ Aussie แซลมอนนะครับ อ๋อ นี่ไงเขาจะรับบิตคอยน์เปล่าอ๋อเปล่า เปล่านะครับ Just save your money นะครับ we don't do pointless point ก็คือ loyalty card นะครับ ไอ้ loyalty card เนี่ย มันก็ทำนองเดียวกับ Bitcoin นั่นแหละ เพราะว่าคุณมาช้อปปิ้ง แล้วคุณได้ point คุณได้ reward point คุณได้คะแนนสะสมแล้วมันก็ไปแลกเป็นเงินได้ เหมือนซาโตชิแหละครับ คุณรับทีละหนึ่งซาโตชิ หรือรับทีละ ร้อยซาโตชิพันซาโตชินะครับแสนซาโตชินะครับล้านซาโตชิเลยใจดีเลยให้กันทีละล้านซาโตชินะครับ ล้านซาโตชินี่ก็หลายพันอยู่นะ เดี๋ยวนี้เพราะว่าร้อยล้านมันคือหนึ่งล้านบาทแล้วเนี่ยใช่ไหม เพราะฉะนั้น สิบล้านก็คือหนึ่งแสนนะครับล้านซาโตชินี่ก็ปาเข้าไปหมื่นบาทแล้วนะครับ หมื่นบาทเต็มๆ โอเค เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวติดตามคลิปที่ สิบห้า ด้วยนะครับ เกี่ยวกับบล็อกเชน ครับ สวัสดีครับ ลูกสาวตื่นหรือยังยังไม่ตื่น